ตกใจมากเลยค่ะ ทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณแม่คุณบอยปกรณ์นะคะ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ เราควรหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากอาหารการกินเลยนะคะ เราควรทานอาหารที่หลากหลาย ควรเพิ่มการทานผักผลไม้ธัญพืชที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ รวมถึงจำกัดการทานเนื้อแดงแล้วก็อาหารแปรรูปต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เอ่อ ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไปตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ตรวจความเสี่ยงตามวัย ไม่ว่าจะตรวจมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ต่างๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ